สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสทรงเปิดการแข่งขันฝีมือคนพิการแห่งชาติครั้งที่หก วันนี้เวลา สิบนาฬิกาสิบสามนาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์สาขางามวงวานจังหวัดนนทบุรีทรงเปิดการแข่งขันฝีมือคนพิการแห่งชาติครั้งที่หกซึ่งกรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงานจัดขึ้นเพื่อเปิดโอกาสให้คนพิการได้พัฒนาความสามารถด้านอาชีพส่งเสริมให้คนพิการได้พัฒนาทักษะในการดำรงชีพและเพื่อให้สังคมยอมรับในความสามารถและให้โอกาสในการประกอบอาชีพแก่คนพิการ การแข่งขันครั้งนี้มีคนพิการที่ผ่านการคัดเลือกรอบแรกจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบ คนมีจัดการแข่งขัน สิบห้า สาขาเช่นตัดเย็บเสื้อผ้าบุรุษสตรีถักไหมพรมร้อยลูกปัดปักลายวาดภาพสีน้ำประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ประดิษฐ์สิ่งของจากวัสดุเหลือใช้มีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนร่วมเป็นกรรมการตัดสินทั้งในรอบคัดเลือกระดับภาคและรอบชิงชนะเลิศระดับชาติเพื่อชิงรางวัลเหรียญทองเหรียญเงินเหรียญทองแดงและรางวัลชมเชยซึ่งจะมีการประกาศผลการแข่งขันในพิธีปิดในวันที่ สิบเอ็ด มีนาคมนี้ ประชาชนพร้อมใจกันไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ตลอดทั้งวันนี้มีประชาชนไปถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถที่ศาลาศิริราชร้อยปีโรงพยาบาลศิริราชด้วยความจงรักภักดีอาทิชมรมผู้สูงอายุศูนย์สาธารณสุขที่ สี่สิบห้า ร่มเกล้าอบต.ห้วยสัตว์ใหม่หนึ่งในโครงการพระราชดำริอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สมาคมนักหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนจังหวัดนครสวรรค์กลุ่มจิตอาสาถ่ายภาพจังหวัดเพชรบุรีพลตรีรังสรรค์ฤทธิ์ประเสริฐรองผู้อำนวยการสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรและผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหารรุ่นที่สี่สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนครขอนแก่นเลยมหาสารคามและหนองบัวลำพู ประธานลูกเสือชาวบ้านรุ่นที่ ห้าห้าสามแปดทับหนึ่ง จังหวัดเพชรบูรณ์ชมรมผู้สูงอายุหมู่บ้านจักสันตำบลพันท้ายนรสิงห์สาขาสมาคมสภาผู้สูงอายุแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีประจำจังหวัดสมุทรสาคร จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ